นี่ คือต้นมัคคานี่นะ ดู โอ้โห น่าจะมีสัก30-40 เมตรเนี่ย โคตรสูงเลย ถือว่าถ้าใครจะปลูกเพื่อที่จะเป็น ไม้เศรษฐกิจเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ ลำต้นนี่ตรงดีมาก โอ้โห ต้นใหญ่ โอ้ นี่คือต้นมัคคานี่ โอ้ ถ้าใครที่จะปลูกแบบเป็นไม้เศรษฐกิจนี่ได้เลยอะ เห็นแล้วอะ น่าปลูกมาก <laughs> ประมาณสัก30-40 เมตร ต้นตรงมาก นี่ ไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่คือต้นมัคคานี่ โอ้โห สูงนะ ประมาณสัก20 30 40 เมตรอะ ธรรมดา นะ โอ้โห เป็นไม้เศรษฐกิจได้เลยครับ นี่ ก็ ปลูกร่วม ประมาณสัก5-6 ปี โคตรโอบ โอ้โห สูงเลย โอ้โห สูงได้ใจ สูงอ่ะ สูง สูง เนี่ย โอ้โห เนี่ย ปลูกได้เลยอ่ะ โคตรสูงอ่ะ แล้วใบโอ้โหแม่ง ต้องลองเลื่อยดูมัน จะสวยงามขนาดไหน สวยสวยสวย ดูไกลๆมันแบบ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่มาดูแล้วโอ้โห คนโอบอะ น่าปลูกมากนะครับ น่าปลูกน่าปลูก โอ้ โห โอ้ โหโอบไม่ ใหญ่จริง ดีกว่าน่าจะดีกว่าไม้สัก นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยครับ